ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที บิตคอยน์ติดต้านย่อซื้อราคาไหนดีแลกเปลี่ยนไอเดียพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด ใครบอกว่ารายการนี้ไม่เช้านะครับ จะโดนตีมือให้นะ เพราะผมอัดตอนตีสาม <laughs> เพื่ออัพตอนเช้าให้ผู้คนดูตามคอนเซปต์รายการนะครับ แต่เรื่องช่างมันเถอะนะ เข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าครับ ก็เราจะยังคงอัปเดตกันต่อนะ หลังจากที่เรามองขึ้นกันมาว่าโอเค ตอนนี้มันถึงจุดที่มัน higher high เรียบร้อยแล้ว ราคายังคงไม่มีท่าทีที่จะลง แล้วจุดไหนบ้างล่ะ ที่เราจะมองว่าอ๋อนี่แหละจุดพักตัวแล้ว ตอนนี้ปรากฏออกมาแล้วครับ ไปดูที่หน้ากราฟ Bitcoin กันก่อน หน้ากราฟ Bitcoin อยู่ตรงนี้ อ่ะ ไปดูกันครับ เมื่อ เมื่อวานนี้เราคุยอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกแน่นอนครับ เราคุยกันว่า โอเค เฮ้ย Bitcoin มันเริ่มเห็นทรงขาขึ้นเนาะ จาก สอง อย่างครับ จากการที่ในภาพใหญ่เนี่ยมีสัญญาณ Divergence แต่สัญญาณ Divergence ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องขึ้น ดังนั้นเรารอภาพเล็กก่อนครับว่ามี Higher High มีแรงซื้อเกิดขึ้นไหม ซึ่งเกิดขึ้นจริงนั่นคือประเด็นที่เราคุยกันคลิปเมื่อวานรวมทั้งมีอีกหนึ่งเส้นที่อยากให้ทุกคนมองตามเติ้ลไปครับ คือเส้น Trend Line ตรงนี้ครับ อ่า อาจจะมองเป็น Channel Trend Line ลงมาแบบนี้ได้ไหม อ่ะ ผมตีเส้นล่างให้ด้วย อ่ะ จะได้แบบเห็นชัดเนาะ อ่ะ โอเค เปลี่ยนสีอีกสักสีหนึ่ง เป็นสีม่วงละกันจะได้เห็นอย่างชัดเจน โอเค ถ้าเรามองในมุมมองแบบนี้ล่ะ เอ๊ะ มันเป็น Channel Trend Line ที่พักตัวลงมา แล้วสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นคือเราอยากให้แม่งลงมาด้านล่าง เพื่อช้อนซื้อย่อซื้อที่แนวรับที่เราวางแผนเอาไว้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เติ้ลเอาไว้มองตรงไหนอ่ะ มันคือ เอ้ย ไม่น่าจะเบรกนะ น่าจะมีการพักตัวรอย่อให้เราซื้อครับ อันนี้มาคุยกันต่อนะ อ่ะ โครงสร้างราคาที่เราตามกันอยู่เนี่ย ไปดูในภาพหนึ่งชั่วโมงเนาะ คือชุดที่วิ่งขึ้นไปด้านบนตรงนี้ และปัจจุบันครับในภาพหนึ่งชั่วโมง เริ่มส่งสัญญาณอ่อนแรงครับ อ่อนแรงแรกคือเกิดสัญญาณ bearish divergence ครับ bearish divergence คืออะไร คือการที่ราคาทำ higher high แต่ momentum ครับ หรือเราสามารถดูผ่าน ไอ เอส ไอ ได้นะ ทำ high ที่ต่ำลง เกิดการขัดแย้งกัน ราคาอาจจะปรับตัวลงตามโมเมนตัมตรงนี้ได้ แต่ไม่ได้เสมอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะเป็น เป็นเพียงการขึ้นมาแล้วส่งสัญญาณอ่อนแรง พักตัวออกข้างแล้วขึ้นต่อก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะงั้น Divergence เป็นตัวให้เราเฝ้าระวังการเปลี่ยนเทรนด์ หลังจากที่ขึ้นมาแรงอาจจะเปลี่ยนเทรนด์ขาขึ้นเป็น sideway หรือเปลี่ยนเทรนด์ขาขึ้นและลงเลยก็ได้ สิ่งที่เติ้ลจะเอาไว้ดูต่อมาครับ ก็คือในตัวของแนวรับหรือฐานราคาเดิมของเขาอะ เขาสร้างเอาไว้ประมาณไหน ถ้าเกิดหลุดตรงนี้แล้วสำหรับเติ้ลมองว่าน่าจะร่วงหล่นลงไปตามที่เราอยากได้แล้วแหละ คือตรงไหนครับ คือตรงนี้เลยนะ ทุกคนลองตีโลดูนะ ประมาณ หกหมื่นสองพันสามร้อย ครับ ถ้าพรุ่งนี้เช้านะ หรือในวันถัดไป ราคา Bitcoin ไม่สามารถ เบรกแนวต้านเส้น trend line ที่เราตีตรงเนี้ย เส้นสีม่วงขาวเนี่ย ไม่สามารถ เบรกแนวต้านบวกกับหลุด หกหมื่นสองพันสามร้อย โดยประมาณ ซึ่งเป็น low ล่าสุดในภาพเล็กหรือเป็นฐานราคาเดิมของเขาเนี่ย สำหรับเติ้ลแล้วนั่นคือสัญญาณของการพักตัวในรอบนี้ครับ เออ ก็จะได้มีโอกาสและทำตามแผนของเราคือ ถ้าเกิดว่าราคาย่อลงมาด้านล่างใช่ไหม ง่ายที่สุดคือเรามองว่าราคาย่อลงมาที่แนวรับแนวต้านเดิม ช่วงประมาณ หกหมื่น บวกลบเนี่ย ก็จะเป็นจุดตัดสินใจเข้าเพิ่มของผม หรือใครตกรถตรงนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่จะได้ไป ที พี ช่วง หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นแปดพัน ตามกาวตามเป้าหมายของพวกเราแต่ละคนครับ ดังนั้นนอกจากมุมที่เรามาคุยกันว่าเติ้ลมองว่าเมื่อไหร่อ่ะเราจะมีโอกาสซื้อ อ๋อ เมื่อมันหลุดโลเว้ย เมื่อมันหลุดฐานที่มันดีดขึ้นไปแรงๆ เราไม่ไล่ราคา และอีกหนึ่งมุมมองที่กลับกันครับ สำหรับใครที่ เอ่อ ผมนำเสนอมุมมอง เพราะว่าสมาชิกชมรมใน <laughs> ในกลุ่ม Line Openchat ผมเนี่ย ศูนย์พระเจ้าบนดอยชอบ short มากครับ ไม่รู้เป็นไร ก็อ่ะ เราเสริมไอเดีย short ให้ด้วยนะครับ ในมุมมองของเติ้ลเองเนี่ย เติ้ลมีเป้าเนาะในการรับของโดยประมาณเนี่ย ในกรณีที่มันร่วงหล่นลงมาเลยครับ ก็อยู่ที่ประมาณเนี่ย หกหมื่นห้าร้อย ดังนั้นถ้าผมจะ short เนี่ย อันดับแรกนะ หลุด หกหมื่นสองพันสามร้อย ลงมาก่อนครับ Stop Loss ที่ High ล่าสุด และมา ที พี ที่ หกหมื่นหกพัน แต่สังเกตเห็นว่า Risk Reward Ratio ในกลางจอเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับ หนึ่งจุดสาม ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้คนที่อยาก short สั้นๆแบบเสี่ยงๆเนี่ยทำได้คือเดี๋ยวรอหน้ากราฟในอนาคตออกมาแล้วขยับ Stop Loss ให้มันใกล้ขึ้นนะครับ แต่สำหรับเติ้ลเองเติ้ลโยนไอเดียที่เป็นหินถามทางไว้ไม่ได้แนะนำให้ short และผมไม่จะไม่ short มานี้ด้วยเพราะแผนไอเดียหลักของผมคือย่อซื้อเท่านั้น โดยที่ถ้าเกิดมันย่อไม่ลึกเนี่ยอาจจะไม่ได้รับเพิ่มนะ ก็หวังย่อลึกถึง หกหมื่น เลย หรือจะย่อไม่ถึงค่อยว่ากันในอนาคต วันนี้เอาให้ทุกคน มีภาพตรงกับผมก่อนว่า เฮ้ย ถ้า Bitcoin มันย่อ จะต้องมีเหตุการณ์ประมาณนี้นะ แล้วจะไปสู่ไอเดียต่อไปครับว่า แล้วเอาคอยที่ผมถืออยู่ล่ะ Layer Zero TIA Bitcoin ย่อนิดนึง ไอ้พวกนี้มันย่อยับเลย เอายังไงดีนะครับ ไปอัปเดตไอเดียตัวแรกกันเลยตัวของ Layer Zero ครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วผมยังโฮอยู่นะ เพราะว่า position ผมเนี่ยก็ราคาโอเคเลยนะ สำหรับตัวของ Layer Zero เนี่ยผมเข้าประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ปลายๆนะครับอ่ะมาดูกันนะ ตัวของ Layer Zero เนี่ยก็ขึ้นไปติดแนวต้านของเขาแล้วในช่วงประมาณ สี่จุดสอง นะครับ มีการพักตัวลงมา เติ้ลก็เตรียมแนวรับเอาไว้แล้วครับ เพราะผมมองในโครงสร้างภาพเล็กเนาะ หลังจากที่ตัวของ อ่ะผมเปิดสี่ชั่วโมงแล้วกัน หลังจากที่ Layer Zero เนี่ยวิ่งชนแนวรับด้านล่างนะครับ ช่วงประมาณ สามจุดเจ็ด ซึ่งเป็นแนวรับในภาพใหญ่ของเขาอยู่แล้วเนี่ยก็ดีดขึ้นไปไม่มีการพักตัวเลยครับ มีขึ้นไปถึง สี่จุดสอง นะ พักตัวรอบนี้ไม่แปลกใจครับ เพราะว่าในภาพเล็กเองสับเติ้ลมองเป็นปัจจัยบวกมากกว่านะ อาจจะมองว่า เอ๊ะ ตรงนี้อ่าต้องบอกว่าปัจจัยบวกยังไงครับ อย่างที่เราคุยกันเนาะ มีสองเหตุผลที่ผมมองขึ้นนะ recap กันก่อน หนึ่ง ลงมาที่แนวรับ สอง ทำ Higher High ในโครงสร้างราคาภาพเล็กนะครับ Higher High ดูยังไง เอาดูง่ายๆครับ ทฤษฎีดาวเนาะ ก็ดู swing High to Low แบบนี้ เออ ก็มันวิ่งเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันสามารถทะลุ High เดิมของเขาได้ก็ถือว่าเป็น Higher High มีโอกาสที่ในรอบถัดไปเนี่ยเป็นการย่อเพื่อไปต่อ คำถามคือว่า โอเค เห็นละ ถ้ากรณีที่ Bitcoin มันย่อ ย่อลึกย่อน้อยไม่รู้นะ แต่เราหาแนวรับของตัว Layer Zero เอาไว้ก่อนครับ อันดับแรกมองง่ายๆครับ เออ มองที่หน้ากราฟก่อนว่ามันเคยสร้างฐานราคาไว้ตรงไหนบ้างครับ เติ้ลมองไว้สองโซนนะ ลองไปตีตามดูได้นะครับ ก็ลองดูอยู่ว่ามันจะย่อไม่ลึกนะครับ หรือย่อลึกลงมาด้านล่าง ซึ่งสองโซนเนี้ย ถ้าเอาตามองอย่างเดียวคงจะไม่พอครับ เราเอาในเรื่องของ Fibonacci Retracement เนี่ยมาจับด้วยนะ ตรงแนวต้านประมาณ สี่จุดห้า จุดสี่จุดศูนย์ห้า ดอลเนี่ยก็ตรงกับ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ประมาณ สามจุดเก้า ก็ตรงกับ หกสิบจุดแปด ซึ่งเป็นนัยสำคัญของ Fibo ใกล้ๆกันพอดีครับ สำหรับเติ้ลก็เลยให้น้ำหนักไปว่า โอเค ถ้าเกิดมันวิ่งลงมาทั้งสองโซนนี้ แล้วมันสามารถกลับตัวได้หรือไม่ยอมหลุด ก็อาจจะเป็นจุดตัดสินใจเข้าเพิ่มณตอนนั้นอีกทีหนึ่งแล้วกัน เอาไว้ตัดสินใจนะครับ ใดๆก็ตามนะ Layer Zero หาก ย่อเพื่อไปต่อจริงๆเนี่ยแนวต้านช่วงประมาณสี่เนี่ยแนวต้านสีขาวตรงนี้ครับ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสาม เนี่ยต้องทำลายให้ได้ยังไงก็ลุ้นกันต่อนะครับสำหรับตัวของ Layer Zero สำหรับผมยังไม่ได้ action อะไรจนกว่ามันจะเติ้ลใจเห็นว่าเขาสร้างฐานที่แนวไหนแล้วค่อยเล่นค่อยเติมของใครตกรถก็รอย่อซื้อตรงนั้นไปนี่คือตัวของ Layer Zero ครับตัวสุดท้ายคือตัวของ ที ไอ เอ ครับ ที ไอ เอ ไอเดียคล้ายกับ Layer Zero เลยเพราะว่าณวันนี้เนี่ยหลายๆเหรียญครับขึ้นไปทำสัญญาณอะไรสัญญาณ Bearish Divergence แต่แน่นอนครับผมเน้นย้ำเสมอ Divergence คือการขัดแย้งกันของราคาและโมเมนตัมเห็นไหมโมเมนตัมเนี่ยทำ high ต่ำลง แต่ราคาทำ high สูงขึ้นเมื่อเกิด Divergence ไม่ได้แปลว่าลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นสัญญาณเตือน หรือบอกเราว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเทรนนะอาจจะขึ้นมาแรงแล้วอาจจะพักตัว sideway แล้วก็ขึ้นต่อหรืออ่ะ sideway แล้วขึ้นต่อหรือชุดนี้บอกอ้าว ขึ้นมาแรงใช่ไหมล่ะ ถึงเวลาเปลี่ยนเทรนละก็อาจจะพักตัวลงมาได้ครับไอเดียคล้ายๆกันครับเพราะกราฟคงไม่ได้แตกต่างกันมากคือผมมีหน้าที่ในการหาแนวรับ ที่เป็นไปได้นะครับว่ามันเคยสร้างฐานไว้ที่ไหนถ้าเกิดว่ามันย่อไม่หลุดตรง ที่หนึ่งตรงที่สองเดี๋ยวเราเล่นกันนะคล้ายกับ Layer Zero เลยครับตัวของ ที ไอ เอ ผมมองที่แรกเนี่ยประมาณ ห้าจุดสาม ครับเพราะว่าเห็นไหมตรงนี้ มันมีการสร้างฐานราคาเอาไว้อยู่ นะถ้าเกิดย่อลงมาแล้วไม่หลุดก็มีโอกาสไปต่อเลยสำหรับตัวของ ที ไอ เอ นะแต่ถ้าหลุดเนี่ยก็อย่างที่คุยกันไว้ครับผ่านราคาเดิมประมาณ สี่จุดเก้า ดอลลาร์ด้านล่างตรงนี้ครับดังนั้นไอเดียนะตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าผมยังคง follow ไอเดียเมื่อวานอยู่ นะว่าเอ้ย มันยังไม่ถึงจุดซื้อแหละเออแต่ว่าวันนี้เราเห็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วว่าอะไร ที่จะทำให้เรามองลง ถ้ามันลงรอเล่นตรงไหนแน่นอนครับมันไม่ได้มีแค่แนวรับเดียวเราก็วางแผนเอาไว้ถ้าเกิดลงมาประมาณนี้นะประมาณแนวรับแรกประมาณแนวรับสองแล้วไม่หลุดแล้วกลับตัวได้เฮ้ยเราหาจังหวะเล่นสั้นไหม หาจังหวะเก็บของกันไหม ก็ไปวางแผนกันต่อครับสุดท้ายเน้นย้ำเหมือนเดิมนะก็สำหรับสาย short ครับเติ้ลยังคงมองนะว่าไม่ใช่มานำเสนอ ว่าต้อง S เท่านั้นครับ ก็อยาก S จริงๆทำให้ Bitcoin หลุด ส หกหมื่นสองพันสามร้อย ก่อนแล้วค่อยว่ากัน แต่ใดก็ตาม ไอเดียที่ผมนำเสนอในคลิปนี้เป็นไอเดียของผมคนเดียวเท่านั้นครับ แล้วทุกคนล่ะมองทั้ง สาม เหรียญ Layer Zero TIA Bitcoin แบบไหนกันบ้างครับ เป็นทีมก้าวหรือทีมแช่งแลกเปลี่ยนไอเดียไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ เพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เติ้ลมากเลย ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีเหรียญใหม่ๆเข้ามาให้วิเคราะห์นะ เติ้ลจะพยายามอัปเดตตัวที่เติ้ลโฟกัส ส่วนใครอยากให้ผมอัปเดตเหรียญไหนเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ถ้าเกิดกราฟมันน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปชามะนาวส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย